ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 468 ผลกระทบของสายโลหิต หลายวันมานี้หยินหลิงซือก็ทำการหลอมซือซีของนาง ส่วนฉู่เทียนเองก็แทบจะไม่ว่างเช่นกัน นอกจากต้องคอยช่วยนางแล้ว ทุกๆวันเขาจะต้องกินยาทิพย์มากมายเพื่อเพิ่มพลังฝึกตนด้วย ในขณะที่ตอนนี้ หอการค้าปาฏิหาริย์ที่อยู่ใจกลางป่าแห่งความวุ่นวาย ก็มีฐานที่เมืองออเตอร์แมน ซึ่งมีทรัพยากรมากมายที่ได้มาจากป่าแห่งความวุ่นวาย ดังนั้นทำให้กลุ่มของฉู่เทียนมีทรัพยากรในการฝึกฝนมากมายเลยทีเดียว โดยยาทิพย์ที่พวกเขานำออกมาในแต่ละครั้งนั้น มันเพียงพอที่จะทำให้ผู้ฝึกตนทั่วไปต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายได้เลย สำหรับยาทิพย์มากมายที่หญิงหญิงใช้กินทุกอาทิตย์นั้นสำหรับผู้ฝึกตนทั่วไปแล้ว จะต้องเก็บเงินซื้อหลายปีถึงจะได้มาครอบครอง ภายใต้เหตุการณ์เช่นนี้ ถึงแม้ว่าคนที่มีพรสวรรค์ทั่วไป ย่อมกลายเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญได้เลย แน่นอนว่าวัตถุดิบที่ซื้อขายกันส่วนใหญ่นั้น เป็นเซิงเหยาระดับทั่วไป แต่ถึงกระนั้นแล้ว เมื่อนำมันมาปรุงทำยาจะให้ผลที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะไม่ให้ผลในทันที แต่ทว่าหากค่อยๆใช้เป็นประจำแล้วก็ ผลที่ได้รับนั้นจะเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างมหาศาล แต่การที่จะสามารถหามาได้อย่างต่อเนื่องนั้น ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ด้วยทรัพยากรมากมายของหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ เพราะมีช่องทางมากมายทำให้พวกเขามีทรัพยากรได้ใช้อย่างเพียงพอ สำหรับฉูเทียนที่ได้ประสบการณ์การต่อสู้กับอู่เหยาก่อนหน้านี้ พร้อมกับกลืนเม็ดยาไขกระดูกแห่งดวงดาราเข้าไปด้วยทำให้พลังฝึกตนของเขาในตอนนี้ เพิ่มขึ้นไปอยู่ในระดับผู้แท้ขั้นที่1ขั้นปลายแล้ว ในวันนี้เขาสามารถสัมผัสได้ในทันทีว่ามันมีสัญญาณให้ทะลวงระดับเกิดขึ้นมา มันเป็นโอกาสที่ดีที่ฉูเทียนจะทำการเพิ่มพลังฝึกตน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฉูเทียนจึงได้ร้องขอให้ประมุขนิกายจันทราธมิน หาถ้ำฝึกฝนที่พิเศษสักแห่งให้กับเขา ขุนเขาจันทราธมินนั้นเป็นหนึ่งใน6ขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรต้าโจว พวกเขาย่อมมีสถานที่ที่มีพลังจิตวิญญาณมากมาย ซึ่งพื้นที่โดยรอบนั้นเหมาะที่จะฝึกฝนเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะช่วยเพิ่มยกระดับการฝึกตนให้กับฉูเทียน ดังนั้นแล้วฉูเทียนจึงได้นำเนตรแห่งดวงดาราชิ้นหนึ่งออกมาใช้ ในเวลานั้นพลังกายานิรันดรก็กำลังโคจรไปรอบๆอย่างรวดเร็ว ฉูเทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังดวงดาราที่บริสุทธิ์ ในเวลานี้มันกำลังถูกดูดซับเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างบ้าคลั่ง ทั่วทั้งร่างกายของเขาส่องประกายระยิบระยับออกมา แสงสว่างจางๆก็ค่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยๆและมีความเข้มข้นสูงขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนทั้งภายในภายนอกเต็มไปด้วยแสงแห่งดวงดาราราวกับว่าได้กลายเป็นมนุษย์แสงไปแล้วในขณะที่เนตรแห่งดวงดาราก็ค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆพลังอำนาจแห่งดวงดาราที่ได้จากเนตรแห่งดวงดารานั้นมันมีมากมายมหาศาลยิ่งนักสามารถใช้ในหอคอยนำส่งนับ10 ปีได้เลยตอนนี้มันถูกดูดซับเข้าไปในร่างกายของชูเทียนทั้งหมดกำลังแผ่พุ่งทะลวงเข้าไปยังเซลล์ทุกเซลล์อย่างไม่หยุดหย่อนหล่อเลี้ยงเปลี่ยนรูปผสมเข้าไปก่อตัวขึ้นด้านใน ประกายแสงที่โชติช่วงสีขาวสว่างจ้าก็ได้เปลี่ยนไปในทันทีคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะละลายหายไปในอากาศแผ่คลื่นพลังออกไปรอบๆเป็นระลอกคลื่น พรูน ขุนเขาจันทราถึงกับเกิดเสียงดังสนั่น ร่างของหยินหลิงซือก็ลอยขึ้นไปบนฟ้านางที่กำลังเฝ้าคอยการหลอมซือซีด้วยโลหิตเทวะอย่างระมัดระวังทันใดนั้นก็ต้องตื่นตกใจกับเสียงดังสนั่นที่ผ่านเข้ามา เฮ้มีใครโจมตีประตูทางเข้าอย่างนั้นหรือ หยินหลิงซือก็ได้ลอยออกไปดูอย่างรวดเร็วก่อนที่จะเห็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ห่างออกไปประมาณ50 เมตร ในขณะที่นางจ้องมองไปยังสถานที่ดังกล่าวก็ได้พบกับประกายแสงโชติช่วงมันสาดแสงแสบตาปกคลุมปิดบังท้องฟ้าไปทั่วเป็นราวกับท้องทะเลแห่งดวงดาราส่องแสงประกายระยิบระยับเป็นฉากที่งดงามอย่างมากราวกับเป็นภาพวาดที่ปรากฏออกมาจริงๆ ทุกคนในนิกายจันทราทมิฬต่างก็รู้สึกอยากรู้อยากเห็นและประหลาดใจพวกเขาไม่รู้ว่ามันเกิดสิ่งใดกันขึ้น ร่างที่เล็กกระทัดรัดของหยินหลิงซือที่ลอยอยู่บนอากาศเหมือนกับเด็กเล็กในชุดสีแดงนางสามารถสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างคุณสมบัติของพลังดังกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าคือวิชาบำเพ็ญสายป้องกันหรอกหรือ พลังบำเพ็ญสายป้องกันที่ทรงพลังและมีพลังที่หนาแน่นเช่นนี้กำลังก้าวไปยังเขตแดนสมบูรณ์ขั้นสุดมันเป็นเรื่องที่หยินหลิงซือไม่เคยรู้มาก่อนเลยวิชาบำเพ็ญเช่นนี้สามารถยกระดับขึ้นมาได้ด้วยหรือ นับว่าเป็นวิชาที่ยอดเยี่ยมน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้เลย หยินหลิงซือก็คิดว่าหากสามารถฝึกฝนวิชาเช่นนี้ได้ด้วยการใช้คัมภีร์หญิงหลินของนางเหล่าซือซีที่สกัดใหม่ของนางก็จะมีพลังป้องกันมากมายขนาดไหนกันนะแน่นอนว่าเหล่าซือซีของนางก็จะมีพลังมากมายเพิ่มขึ้นมายิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนณที่หุบเขาจันทราบนเนินเขาที่เงียบสงบแห่งหนึ่งเฉินปิงหยีที่นั่งอยู่คนเดียวก็ได้เพ่งพิศไปด้านหน้าอย่างเงียบงัน เมื่อ1 ปีมานี้เฉินปิงหยีก็รู้สึกว่าพลังแฝงในสายโลหิตของนางกำลังตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆโดยหลายวันก่อนที่ได้ต่อสู้กันท้ายที่สุดแล้วพลังแฝงสายโลหิตของนางก็ถูกกระตุ้นจนตื่นขึ้นมาเต็มที่นับว่าเป็นผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่จริงๆหลังจากพลังแฝงสายโลหิตที่ตื่นขึ้นมาเต็มที่แล้วนั้นไม่เพียงแต่ทำให้พลังฝึกตนของนางกำลังก้าวกระโดดเพิ่มขึ้นแต่ในเวลาสำคัญเช่นนี้นางสามารถใช้วิชาลับและพลังผนึกที่ทรงพลังได้อีกด้วยแน่นอนว่ามันจะทำให้ทักษะการต่อสู้ของนางแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย ก่อนหน้านี้นั้นผมของนางมีสีดำที่สลวยแต่ในเวลานี้มันได้กลายเป็นสีครามไปเรียบร้อยแล้วอีกอย่างยังมีสีเงินแซมด้วยดูคล้ายกับแท่งน้ำแข็งที่ถูกแช่แข็งมาหลายพันปีร่างกายของนางในเวลานี้ก็มีปราณน้ำแข็งและคลื่นความเย็นหมุนวนอย่างรุนแรงทำให้นางดูราวกับเป็นรูปปั้นน้ำแข็งไปเลยจนกลายเป็นว่าตอนนี้นางได้กลายเป็นหญิงงามที่แปลกตาไปอีกแบบ นี่คือสัญลักษณ์ที่บอกได้ว่านางมีสายโลหิตของราชวงศ์ต้าโจอย่างสมบูรณ์ ตระกูลราชวงศ์ต้าโจ กงจูต้าโจ หลายต่อหลายปีมานี้นางได้ลืมเกี่ยวกับสถานะของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว นางที่จากอาณาจักรต้าโจไปนานนับตั้งแต่อายุ 17-18 ปีและไม่เคยมีใครรู้ว่านางมาจากที่ไหนนางได้ตั้งใจฝึกฝนศิลปะการต่อสู้และวิชาต่างๆอย่างเอาจริงเอาจังผลสุดท้ายก็ไม่คิดเลยว่า18 ปีให้หลังนางต้องกลับมายังสถานที่ที่มีความหลังอีกครั้ง เฮ้ยเจียปิงมานั่งชมดวงตะวันยามเช้าหรอกหรือ เสียงเสียงหนึ่งได้ดังผ่านมาจากด้านหลังก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นฉูเทียนนั่นเองในขณะที่เฉินปิงหยีหันหน้ากลับมาก็พบกับฉูเทียนที่ดูแปลกประหลาดไป ร่างกายของเขาส่องประกายแสงวับวาวเปล่งแสงออกมาแยงตาเลยทีเดียว นี่มันไม่ใช่เพียงแค่การฝึกฝนวิชากายานิรันดรอย่างแน่นอน แสดงว่าเสียงที่ดังขึ้นก่อนหน้านี้เป็นฝีมือเจ้าสินะคงเป็นเพราะว่าเจ้าทะลวงผ่านระดับมาแล้วอย่างนั้นหรือ เฉินปิงหยีได้จ้องมองไปยังฉูเทียนและใคร่ครวญอยู่ชั่วขณะก่อนที่จะกล่าวออกไปอีกว่า ดูเหมือนว่าพลังฝึกตนของเจ้าเองก็จะทะลวงผ่านระดับด้วยนะ หญิงสาวคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีดวงตาที่แหลมคมอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถึงได้มองออกได้อย่างชัดเจน ที่เฉินปิงหยีกล่าวมาก็ไม่ผิดกายานิรันดรอบแสงดาราของฉูเทียนที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วทำให้พลังฝึกตนของเขาก้าวไปยังเขตแดนผู้แทนในระดับ2ด้วยเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรพูดปฐพีที่ไม่มีใครเป็นคู่ต่อกรให้กับเขาได้แล้ว นี่เจียข้านั่งด้วยได้หรือไม่ ฉินปิงหยีก็กล่าวออกมาเสียงแข็งถ้าข้าบอกว่าไม่ได้หรือเปล่าล่ะ ฉูเทียนก็ถือวิสาสะเข้าไปนั่งข้างๆนางพร้อมกับกล่าวแบบเซ้าซี้นางในทันทีว่า เจียปิงท่านทำไมถึงไม่กล่าวอะไรออกมาบ้างล่ะว่าก่อนหน้านี้เป็นเช่นไรไม่บอกเราบ้างหรอว่าชีวิตของท่านผ่านอะไรมาบ้างหากข้ารู้ว่าท่านมีศัตรูอยู่ที่นี่แล้วก็พวกเราคงจะจัดการกับอาณาจักรต้าโจไปแล้ว อย่างไรก็ตามในเวลานี้ก็ยังไม่สายนะลำพังแผนการและความสามารถของพวกเราย่อมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เฉินปิงหยีที่ได้ยินฉูเทียนกล่าวออกมาเช่นนี้นางก็ขมวดคิ้วแน่น ฉูเทียนจึงรีบสอบถามออกไปอีกว่ามีปัญหาอะไรอย่างนั้นหรือมีอะไรพิเศษ ใบหน้าของเฉินปิงหยีก็ราวกับว่าไม่ได้แยแสต่อสิ่งใดพร้อมกับกล่าวออกมาว่าบางทีเจ้าอาจจะไม่รู้ว่าสายโลหิตของพวกเรานั้นพิเศษมากแม้ว่าจะมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ให้แต่ทว่ามันก็ส่งผลต่อความคิดอารมณ์และความรู้สึกเป็นอย่างมาก หาได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนัก มันมีวิชาบำเพ็ญหลายอย่างที่เป็นเช่นนี้และยิ่งเป็นพลังแฝงในสายโลหิตย่อมมีอิทธิพลต่อความนึกคิดเป็นเรื่องธรรมดาและมันมีผลต่ออารมณ์ความคิดอะไรอย่างนั้นหรือ มันไร้ซึ่งอารมณ์เกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพความรัก หรือแม้แต่ความรักของครอบครัวตระกูลของเราเป็นเช่นนั้นมาตลอด ใบหน้าของเฉินปิงหยีก็ก้มหน้าลงพร้อมกับถอนหายใจ ก่อนที่จะหนีออกไปจากอาณาจักรต้าโจนั้นข้ามีความเกลียดชังที่ลึกล้ำเป็นอย่างมากหากแต่หลายปีมานี้มันกลับเบาบางลงไม่มีเหลือข้าไม่สามารถจดจำความรู้สึกนั้นได้มันไม่เพียงพอที่จะนำมาแก้แค้นให้กับพ่อแม่พี่ชายและก็น้องสาวของข้าแม้ว่าจะยังพอจำเรื่องราวนั้นได้แต่ทว่าอารมณ์ที่รุนแรงนั้นมันไม่มีเหลือแล้วและด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ข้าจึงไม่เคยที่จะนำมันมาพูดอีกนั่นเองนอกจากนี้ข้ายังไม่คิดว่าหอการค้าปาฏิหาริย์จะก้าวมาจนถึงวันนี้ได้ ฉูเทียนก็เข้าใจได้ในทันที เฉินปิงหยีที่เป็นคนที่เย็นชาที่สุดนางไม่สนใจเรื่องอะไรเลยไม่ค่อยพบปะกับผู้คนนอกจากการศึกษาศิลปะการต่อสู้ต่างๆแล้วมันก็เป็นความจริงที่นางไม่มีงานอดิเรกอย่างอื่นเลย ฉูเทียนที่คิดว่านิสัยของนางที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะว่าได้รับประสบการณ์ที่ขมขื่นมาแต่ก็ไม่คิดจริงๆเลยว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นมันเป็นกรรมพันธุ์ที่มาจากตระกูลของนางนั่นเอง ที่จริงแล้วท่านไม่เห็นต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเหตุผลนี้เลย ฉูเทียนก็ราวกับว่ามีความคิดที่โลดแล่นเข้ามาในหัวของเขา ท่านอยู่ข้างกายข้าเป็นไปได้ว่ามันจะต้องมีวิธีการรักษาอยู่แล้วน่ะ เฉินปิงหยีก็รู้สึกตื่นตะลึงขึ้นมาทันใด รักษาอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็เผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายออกมา ท่านมองมาที่ข้าแบบนี้ข้าที่หล่อเหลามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมและมีเสน่ห์มากมายท่านอาจจะพบว่าท่านไม่รู้ตัวว่าท่านรักข้าอยู่ก็เป็นได้แสดงว่าท่านหายดีแล้วไม่ใช่หรือ ไปให้พ้น เฉินปิงหยีก็โบกสะบัดมือออกไปจนพื้นที่รอบๆนั้นกลายเป็นน้ำแข็งในทันที ฉูเทียนก็เร่งรีบถอยออกมาทันใดเฮ้ยข้าก็แค่ล้อเล่นเอง เฮ้ยผู้หญิงเช่นท่านไม่รู้จักความรักหากแต่รู้จักแค่เพียงความโกรธเกรี้ยวหรืออย่างไรกัน แล้วใครให้เจ้ามาบอกว่าข้าไม่รู้จักความรักกันล่ะ เฉินปิงหยีก็ไม่รู้ว่าโกรธหรืออะไรกันแน่ใบหน้าที่ขาวนวลของนางมีสีแดงระเรื่อขึ้นมา หยุด เจ้าหยุดอยู่ตรงนั้นเลย เจ้าจะเข้าใจอะไร ฉู่เทียนก็แสดงท่าทางเซ้าซี้เหมือนกับกระต่ายน้อยที่กำลังถูกจิ้งจอกสาวไล่ล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว ท่านก็หลงรักข้าอย่างนั้นหรือนี่ ข้าคงต้องเตือนท่านหน่อยแล้ว ข้าน่ะมีคนรักแล้วนะ เฉินปิงหยีก็ราวกับว่าทำตัวไม่ถูก หัวใจของนางสั่นไหว ก่อนที่จะแสดงท่าทางโกรธเกรี้ยวออกมา ข้าจะฆ่าเจ้า ผ่านไปอยู่หลายนาที ทั่วทั้งเนินเขาแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยแท่งน้ำแข็ง ฉู่เทียนก็วิ่งไปมาทั่วทั้งเนินเขา เพราะถูกเฉินปิงหยีไล่ล่าไม่หยุดหย่อน ในขณะที่สถานการณ์ดูไม่ค่อยดีนัก เครื่องมือสื่อสารก็ดังขึ้นมา เป็นหญิงหญิงนั่นเองที่แจ้งข่าวว่าหอคอยนำส่งได้ก่อสร้างเสร็จแล้ว เฉินปิงหยีก็ค่อยๆฟื้นคืนสติกลับมา ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นใจเย็นสุขุม คนรักของเจ้ากำลังเรียกอยู่สินะ ฉู่เทียนก็หัวเราะเสียงดังออกมา <laughs> เจียปิง ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านโกรธก็ดูน่ารักนะ ดังนั้นอย่าได้ทำหน้าบึ้งตึงทุกวันเลยนะ ยิ้มเข้าไว้ แล้วมันจะดีเอง ทุกๆวันข้าจะต้องเห็นเจ้า แล้วข้าจะยิ้มได้อย่างไรกันล่ะ เฮ้ย คำพูดที่เหน็บแนมฉู่เทียนเนี่ย ร้ายกาจใช่ย่อยเลยนะ ถ้างั้นท่านก็โกรธข้าละกัน เวลาท่านโกรธก็ดูงดงามเหมือนกันนะ ฉู่เทียนที่กล่าวจบก็รีบวิ่งหนีไปในทันที ด้วยเกรงว่าจะถูกนางทำร้ายอีก เฉินปิงหยีก็ได้แต่จ้องมองแผ่นหลังของฉู่เทียน สายตาของนางก็สั่นไหวเล็กน้อย และถอนหายใจออกมาเบาๆ นางค่อนข้างรู้สึกเศร้าใจ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ทันใดนั้นก็รีบตามเขาไป หลายวันมานี้ ด้วยความพยายามของหญิงหญิง ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถสร้างหอคอยนำส่งสำเร็จ ในขณะที่ประมุขนิกายจันทราธมินหยินหลิงซือ ก็ได้ปรากฏตัวออกมา โดยมีอาวุโสล้อมรอบ นางได้จ้องมองไปยังหอคอยนำส่งหลายต่อหลายครั้ง เผยท่าทางที่เต็มไปด้วยความสงสัย เอ๊ะ สิ่งก่อสร้างนี้มันคืออะไรกัน มันสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างนั้นหรือ ในตอนนั้น ฉู่เทียนก็นำเนตรแห่งดวงดาราใส่ลงไป ก่อนที่หอคอยนำส่งจะถูกกระตุ้นการทำงาน พร้อมทั้งหันหน้ากลับมาหายินหลิงซือ และกล่าวออกมาว่า การร่วมมือกันจะต้องทำการตรวจสอบกันก่อน ข้าจึงต้องการให้ท่านประมุขเดินทางไปยังสำนักงานใหญ่หอการค้าปาฏิหาริย์กับข้า ฮะ ให้ข้าเดินทางไปยังอาณาจักรต้าเซียอย่างนั้นหรือ ผิดแล้ว หญิงหญิงก็ได้รีบกล่าวแทรก ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ สำนักงานใหญ่ของหอการค้าปาฏิหาริย์หาได้ใช่อาณาจักรต้าเซีย แต่เป็นเมืองฉีจีในป่าแห่งความวุ่นวายต่างหากล่ะ ฮะ ที่เจ้ากล่าวมา มันมีอะไรผิดพลาดกัน ทำไมถึงอยู่ที่ป่าแห่งความวุ่นวาย เหล่าคนของนิกายจันทราธมินต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง หอการค้าปาฏิหาริย์อยู่ในป่าแห่งความวุ่นวายงั้นหรอ เป็นไปได้ด้วยหรือ ใจกลางป่าแห่งความวุ่นวาย ห่างจากสถานที่แห่งนี้10,000 ลี้เลย และจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่กัน ถึงจะไปถึงสถานที่ดังกล่าวนั้นได้ ซ้ำทุกหนทุกแห่งในป่าแห่งความวุ่นวาย ก็เต็มไปด้วยอันตรายมากมายยิ่งนัก ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรภูตแท้ ภูตแปลงสรรพสิ่ง ก็ยังไม่สามารถรับประกันได้เลยว่า จะสามารถผ่านไปได้อย่างปลอดภัย ในตอนนั้นฉู่เทียนก็เดินไปใกล้ๆหอคอยนำส่ง ท่านประมุขไม่จำเป็นต้องคิดมาก เมืองฉีจีเองก็มีหอคอยนำส่งเช่นกัน ด้วยการใช้หอคอยนำส่งทั้งสองเชื่อมต่อกัน ถึงจะเป็น1 ล้านลี้ พวกเราก็สามารถเดินทางไปได้ในพริบตาเดียว สะดวกราวกับเป็นสวนหลังบ้าน กลับคำพูดดังกล่าวของฉู่เทียนนี้ ยิ่งทำให้ทุกคนตื่นตะลึงนิ่งงันไปเลยทีเดียว ดวงตาของหยินหลิงซือเองก็เบิกกว้างกลมโต แสดงท่าทางประหลาดใจ เอ๊ะ หอคอยนำส่งนี้สามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้ด้วยหรือ เอาล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในตอนนั้นฉู่เทียนก็นำม้วนคัมภีร์ที่มีเศษส่วนของเนตรแห่งดวงดาราเขียนขึ้นมา พร้อมกับกล่าวออกมาว่า มีคัมภีร์เวทที่ข้าสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง ด้วยการใช้มันแล้ว จะสามารถกระตุ้นการทำงานเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ที่บันทึกไว้ พวกเรานั้นมีคัมภีร์เหล่านี้เอาไว้ในมือ สามารถที่จะกลับไปยังเมืองของพวกเราได้ในทันที ดังนั้นสิ่งนี้จึงเรียกว่าคัมภีร์กลับเมือง ท่านประมุขน้องสาว ท่านรู้คุณค่าของหอคอยนำส่งหรือยังว่ามันมีค่ามากมายขนาดไหนกัน